เป็นหน้าที่นายกไหมในฐานะที่ก็เคยผ่านกระทรวงพาณิชย์มาบ้างนะเวลาสินค้าเกษตรตกต่ำเนี่ยเป็นหน้าที่นายกไหมที่ต้องไปทำตัวเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ขายผลไม้
ค่ะ หน้าที่ influ ไม่ใช่หน้าที่นายก
อืม
หน้าที่นายกคือทุกวันอังคารเนี่ยมีงบประมาณบริหารอยู่ในมือประมาณ 50,000 ล้านนั่นแหละเขาเรียกว่างบฉุกเฉินอนุมัติให้จังหวัดจันทบุรีอนุมัติให้จังหวัดปราจีนบุรีอนุมัติให้จังหวัดที่มีผลไม้ 1 2 3 4ให้เขาเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการเขาเรียกว่าคณะกรรมการแก้ไขปัญหาพืชผลทางการเกษตรเขาจะมีคณะกรรมการระดับจังหวัดดังนั้นเวลาเราอนุมัติงบประมาณจากครม.ไปเนี่ยมันจะผ่านกระบวนการนี้กลไกนี้รองรับอยู่คือถ้าเกิดเราเนี่ยจะเป็นอินฟูเราต้องรู้ว่าเราจะกินมะม่วงยังไงเราไม่ใช่เลียแต่ถ้าเกิดเราจะเป็นนายกเราต้องรู้ว่าการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยมันจะต้องบริหารงบประมาณอย่างไรเขาให้คุณเนี่ยไปนั่งบริหารงบประมาณแผ่นดินภาษีประชาชนเพื่อให้ไปสู่ประชาชนในทุกหมู่เหล่าและถ้าเกิดมันมีวิกฤตมันจะมีงบเขาเรียกว่างบประมาณฉุกเฉินที่อยู่ในมือนายกรัฐมนตรีแล้วงบนั้นแหละที่ถืออยู่เนี่ยอนุมัติโดยนายกรัฐมนตรีต้องเอาไปเข้าครม.กันกองนิดนึงทุกวันอังคารอนุมัติอนุมัติอนุมัติอีนี่ไม่รู้4ไม่รู้8ไง
ระยองตราด อืม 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 อืม
ไม่เคยอนุมัติอะไรเลยมัวแต่เรื่องตึงตึงเรื่องตึงตึงอนุมัติได้อย่างเดียวคือซอฟต์พาวเวอร์
อืม แล้วได้อะไรกลับมา
ไม่ได้เลยได้ควายมาเดิน 2-3 ตัว
<laughs>
จบข่าวจบไปอีกหนึ่งข่าว
ฉันว่าเธอไม่ใช่แม่ชะม้อยหรอก
ฉันเป็นใคร
เธอเป็นอีสีกาคนนั้นนะเก็บข้าวแผงวัดไร่ขิงอ่ะ
<laughs>
<laughs> เธอมาเก็บข้าวแผงวัดไร่ขิงเธอไม่ได้มาเก็บข้าวแชร์แม่ชะม้อย
อีสิกา